สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องอ้อมคนอีสานอิน Greece อีกแล้วนะคะมื้อนี้สิพามาทำนะคะ ปลาทอดหั่นเต๋านะคะ แล้วก็โรยกระเทียมเจียวเฮามาเจียวกระเทียมกันก่อนเลยค่ะ เริ่มต้นจากโขลกกระเทียมนะคะ โขลกโขลกโขลกตำตำตำกระเทียมแต่บ่ต้องตำให้ละเอียดนะคะตำพอหยาบๆค่ะ ให้เป็นชิ้นจักหน่อยนะคะ แต่อย่าแต่อย่าหนามากนะคะ เวลาเราเฮาเจียวเนี่ย มันจะได้ สม่ำเสมอนะคะ นี่ค่ะก็ใส่น้ำมันลงไป อันนี้อ้อมใส่น้ำมันมะกอกนะคะ น้ำก็เลยสิออกสีเขียวๆนะคะ อ่าพอน้ำมันเฮาเริ่มร้อนเฮาก็ใส่กระเทียมลงไปนะคะ กระเทียมที่เฮาโขลกไว้นะคะ <coughs> ไฟเฮาใส่ไฟกลางเด้อค่ะ <laughs> มีเสียดายกระเทียม กระเทียมหกลงไป <laughs> มีมีเก็บขึ้นไปนำอีก <laughs> นะคะกะเจียวกระเทียมไปเรื่อยๆนะคะ เจียวกระเทียม ไปเรื่อยๆ คนไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวกระเทียมเราจะสุกไม่สม่ำเสมอนะ อย่าปล่อยทิ้งไว้นะ เดี๋ยวกระเทียมเราจะไหม้แล้วก็สุกไม่สม่ำเสมอค่ะ แล้วก็เจียวไปเรื่อยๆ จนออกอสีออกเหมือนจะเหลืองๆนะคะ จากนั้นเราก็ ตักขึ้นได้นะคะ ถ้าออกสีเหลืองๆอย่าให้สุกมากนะคะ เพราะว่า เราตักขึ้นมาแล้วเนี่ย กว่ากระเทียมเราจะเย็นนะคะ เขาก็จะสุกเพิ่มขึ้นไปอีกนะคะ ถ้าออกเหลืองนิดนึง เราก็ตักขึ้นมาสะเด็ดน้ำมันได้เลยค่ะ ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ อ้อมก็จะ ตักขึ้นมาสะเด็ดน้ำมันเอาไว้นะคะ เนี่ยค่ะ ตักขึ้นมา สะเด็ดน้ำมันเอาไว้นะคะ จากนั้นเราก็มาทำปลากันต่อนะคะ ปลาเนี่ย อ้อมไม่ได้ถ่ายตอนที่อ้อมกำลัง <coughs> กำลังทำความสะอาดปลานะคะ เพราะเพราะว่าลืมค่ะ ก็จะตัดมาตรงที่ว่าอ้อม ทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ ตัดมาเป็นชิ้นๆ อ้อมใส่ตู้เย็นไว้ตั้งแต่เมื่อวานนะคะ แล้วก็ จะมีเป็นตัวด้วยค่ะ เนี่ยที่อ้อมเลาะ <coughs> เลาะเอาเนื้อออกนะคะ เราเราก็จะทอดทั้งหมดนี่แหละค่ะ ทั้งตัวปลาแล้วก็เนื้อปลานะคะ เริ่มจากเราต้องมาซับเอาน้ำออกก่อนนะคะเพื่อนๆ เราจะซับน้ำที่ติดอยู่กับปลาออกก่อนค่ะ เพื่อที่ปลาเราจะแห้งดีแล้วก็ เวลาทอดน้ำมันไม่กระเด็นนะคะ ถ้ามีน้ำติดอยู่เนี่ย น้ำมันอาจจะกระเด็นใส่เราได้นะคะเพื่อนๆ เนาะ หลายคนก็รู้ๆกันแล้ว แต่เวลา <laughs> เวลาเราทำคลิปเราก็ต้องอธิบายค่ะ เพื่อนๆค่ะ เนี่ยค่ะ ก็เป็นอาหารที่เราทำให้เด็กๆกินได้ ผู้ใหญ่กินดีนะคะ เราก็จะใช้เวลาหน่อยนะคะกับการซับน้ำทำไปเรื่อยๆค่ะ ซับไปเรื่อยๆนะคะ ปลาทอดเนี่ยเราเอาไปแปรทำเป็นอาหารอย่างอื่นได้ได้หลายอย่างหลายเมนูนะคะ เราจะไปทำเป็นยำต่อก็เลยก็ได้นะคะ ถ้าเราทอดเสร็จแล้วเราอยากจะไปทำยำปลาเนี่ย เราก็ทำน้ำยำขึ้นมาได้นะคะเพื่อนๆ แล้วอ้อมก็จะซับไปเรื่อยๆนะ ใกล้จะเสร็จแล้วค่ะ ปลานี่เราเลือกเอาปลาปลาที่อ้อมทำเนี่ยถ้าจะเปรียบเป็นที่เมืองไทยของเราแล้วนะคะ ก็จะเปรียบเป็นเหมือนปลานิลนะคะ แต่ปลานี้เป็นปลาของเอ่อมาจากทะเลค่ะ เป็นปลาทะเลนะคะ ถ้าถ้าเป็นชื่อที่ประเทศ Greece เนี่ยเขาก็จะเรียกว่าชิปโปรานะคะ ก็เนื้อเนื้อเขาจะออกคล้ายๆกับปลานิลของเรานะคะ อ้อมก็จะเอามาทอดนะคะ ตอนนี้ก็จะซับตัวปลานะคะ เพราะว่าถ้าเราไม่ซับแล้วเดี๋ยวน้ำที่ติดอยู่กับตัวปลาเนี่ยจะกระเด็นนะคะ แล้วก็เวลาเราไปใส่แป้งทอดเนี่ยนะคะจะเกาะกันเป็นก้อนๆค่ะ มันจะดูไม่สวยนะคะ เพื่อนๆเราก็ทำให้ละเอียดนิดนึงเนาะ จะได้ออกมาสวยๆแซ่บๆกันนะคะ โอเคค่ะ ใกล้จะเสร็จแล้ว อดใจรอนิดนึงนะคะ เราก็เปิดไฟเบาๆรอไว้ได้เลยนะคะ นี่อ้อมตั้งกระทะใส่น้ำมันไว้แล้วนะคะเนี่ย ตอนนี้เราก็เปิดไฟเบาๆไว้ได้นะคะ ให้หม้อเราเริ่มร้อนนะคะ <coughs> ใกล้จะเสร็จแล้วค่ะ ถ้าเราซับตรงนี้เสร็จแล้วเราก็จะไปเอาแป้งนะคะมาคลุกนะคะ อ่าอ่าไม่ใช่ค่ะ ขอโทษค่ะ เราก็ต้องใส่ใส่เกลือก่อนนะคะ ปรุงรสก่อนค่ะ เนี่ยค่ะ เราก็จะใส่เกลือใส่อะไรลงไปก่อนนะคะ ใส่เกลือใส่พริกไทยค่ะ อ้อมก็จะโรยใส่ทีละ ข้างนี้จะไม่เอาลงไปแบบขยำขยำนะคะ เพราะว่า ถ้าเป็นเนื้อปลาที่เราหั่นออกมาแล้วเนี่ยถ้าเราไปขยำขยำเนี่ย เนื้อปลาเขาอาจจะเละติดกันนะคะ จะดูไม่สวยอ้อมก็เลย จะทำวิธีนี้นะคะ มันอาจจะดูเชื่องช้าหน่อยแต่มันออกมาสวยออกมาอร่อยแน่นอนค่ะ เพื่อนๆค่ะรอชม กันต่อไปนะคะ ใจเย็นๆนะคะ เนี่ยค่ะ อ้อมก็จะ โรยเกลือนะคะ ค่อยๆโรยเกลือไปค่ะ โรยเกลือโรยโรยเกลือแล้วก็โรยพริกไทยนะคะ จะได้หอมถ้าเกิดว่าเราจะทำให้เด็กๆกินนะคะ เด็กๆเขาอาจจะเผ็ดนะคะ ถ้าเราใส่พริกไทยเนี่ยค่ะ เราก็ไม่ต้องใส่พริกไทยก็ได้นะคะ ใส่แต่เกลือเพื่อรสชาติที่มันกลมกล่อมขึ้นแค่นั้นค่ะ <coughs> เนี่ยค่ะ อ้อมก็จะใส่พริกไทย เอาพริกไทยอ้อมก็จะหมด <laughs> พริกไทยจะหมด เคาะก็ไม่ออก อ่า ช่วงนี้ทำกับข้าวบ่อยนะคะ ทำกับข้าวมาให้พี่ให้น้องกิน เนี่ยค่ะ <coughs> ขอโทษค่ะ จากนั้นเราก็จะมาหั่นนะคะ <laughs> อย่ารำคาญอ้อมนะคะ ที่อ้อมที่อ้อมทำคลิปยืดยืดเยื้อยืดยาวนะคะ คือแบบว่าอ้อมอยากจะให้เพื่อนๆดูแบบ ละเอียดนะคะ ถ้าเราทำจริงๆอาจจะไม่ทำแบบเชื่องช้าเหมือนอ้อมก็ได้นะคะ ตอนนี้อ้อมก็เริ่มหั่นค่ะ เราจะหั่นแบบ ลูกเต๋าสี่เหลี่ยมหรือเราจะหั่นเฉียงๆแบบนี้ก็ได้นะคะ ตามสบายแต่อย่าลืมว่า เราต้องหั่น เท่าๆกันนะคะ จากนั้นเราก็เอาแป้งสาลีอเนกประสงค์ แป้งสาลีอเนกประสงค์ของเราเนี่ยนะคะ มาคลุกกับปลาค่ะ เอาปลามาลงคลุกคลุกนะคะ แล้วก็เคาะเคาะแป้งออกจะให้ แป้งไปเกาะกันเป็นก้อนๆนะคะ ทำแบบนี้ค่ะ ทำให้ดูนะคะ ถ้าเราทำจริงๆก็เทปลาลงเลยก็ได้ค่ะ แล้วเราก็ค่อยมาเขี่ยเขี่ยปลาออกจากแป้งนะคะ ก็จะหยิบขึ้นมา อันนี้อ้อมทำให้ให้ให้เห็นแบบละเอียด เห็นแบบชัดๆนะคะ ก็เลยทำทีละชิ้นทีละชิ้นนะคะ เพื่อนๆค่ะ <coughs> ก็ทำไปจนหมดค่ะ จากนั้น เราก็จะเอาแป้งมาโรยที่ตัวปลานะคะ เอาแป้งมาโรยที่ตัวปลา เราไม่ต้องไม่จำเป็นต้องคลุกเยอะนะคะ ไม่ต้องใส่แป้งเยอะค่ะ ตรงนี้เรา โรย ให้ทั่วเฉยๆนะคะ เพื่อที่จะเวลาเราทอดเนี่ย ปลาก็จะไม่ติดที่กระทะนะคะเพื่อนๆอ่ะเสร็จแล้วเราก็ จะเอาลงทอดแล้วนะคะ เนี่ยอ้อมก็ทอดไปแล้วรอบหนึ่งนะคะกลัวเวลามันเยอะเกินก็เลยตัดลงมาอีกนะคะเพื่อนๆ <coughs> เนี่ยค่ะ เราก็ทอดไปเรื่อยๆนะคะ คนบ่อยๆนะคะเพื่อนๆ ทำไมถึงต้องคนบ่อยๆเพราะว่า ปลาของเราเนี่ยจะได้สุกสม่ำเสมอนะคะ เขี่ยไปเขี่ยมานี่แหละค่ะเขี่ยไปเขี่ยมาเขี่ยเล่นอยู่ตรงนี้แหละค่ะเขี่ยไปเขี่ยมาจนสุก จนเขาเริ่มเหลืองนะคะเริ่มเหลือง ไม่ต้องสุกมากนะคะถ้าสุกมากแล้ว <coughs> ถ้าจะเอาแบบปลาแบบกรอบๆอะไรเงี้ย เวลาเราทิ้งไว้นานๆเนี่ยปลาเราอาจจะแข็งค่ะ <coughs> ไอแฮมไอแฮมบ่อยขอโทษนะคะ เนี่ยค่ะก็สุกประมาณนี้พอนะคะ ทิ้งไว้ทั้งวันเนื้อก็ไม่แข็งนะคะถ้าเป็นแบบนี้ถ้ามันสุก มากเกินกรอบมากเกินเดี๋ยวจะแข็งเดี๋ยวจะไม่อร่อยนะคะจะเสียรสชาติเอาประมาณนี้ค่ะ อ้อมก็ขอทอดไปให้มันเสร็จนะคะ ที่อ้อมทำอยู่นี่ปลาสามตัวนะคะก็เลยดูเยอะค่ะ ซื้อปลามาสามตัวนะคะก็เลยทำทั้งสามตัวเลยค่ะ กินทั้งครอบครัวไปเลยนะคะทำหนึ่งครั้งคือทำให้เสร็จให้หมดไปเลยค่ะ การทำปลาทอด หั่นเต๋าเนี่ยนะคะก็มันก็หลายขั้นตอนก็ใช้เวลานะคะก็เลย ทำทีเดียวหมดเลยค่ะสามตัว <laughs> เวลากินกินแป๊บเดียวหมดนะคะเวลาทำนี่ยืดยาว เพื่อนๆว่าไหม เวลาเราทำกับข้าวทุกสิ่งทุกอย่างนะใช้เวลาทำนานมากเลยนะคะแต่เวลากินเนี่ยแป๊บเดียวนะ ตอนนี้ก็แป๊บเดียวสุกแล้วนะคะไวยังกะ <laughs> ไวยังกะโกหก นะคะนี่ก็ตักขึ้นมา เหมือนเดิมค่ะ เนี่ยอ้อมเอามาวางไว้ใกล้ๆให้เห็นนะคะที่ทอดเสร็จแล้วนะคะ อันนี้เราก็เอาไปสะเด็ดน้ำมันก่อนค่ะเพื่อนๆ หลังจากนั้นแล้วเราก็จะมาทอด ตัวปลาต่อเลยนะคะแต่ปลาอ้อมเนี่ยดูรู้สึกว่าตัวจะใหญ่มากเลยนะคะเพื่อนๆล้นกระทะเลยค่ะดูสิคะ วางลงไม่ได้เลยค่ะทำยังไงดี ทำไงดีคะเพื่อนๆค่ะ วิธีแก้ก็คือเราอย่าวางหางปลาลงที่ปากหม้อกระทะนะคะเพราะว่า เดี๋ยวหางปลาของเราจะไปติดที่ ปากหม้อนะคะแล้วอาจจะขาดก็ได้แล้วก็อาจจะไม่สวยนะคะเราก็หาช้อนหาอะไรมาวางดันไว้นะคะอย่าให้หล่นลงไปดีแล้วเราค่อยมาเอาด้านที่เป็นหางปลาเนี่ย มาทอดทีหลังก็ได้ค่ะ คือเราจะทอดตัวปลาให้เสร็จให้สุกเรียบร้อยก่อนนะคะแต่ ไม่ต้องรอให้อีกด้านหนึ่งสุกมากนะคะคือ อพอประมาณแล้วเราก็กลับด้านนะคะเพื่อนๆอย่าให้สุกมากนะเพราะเพราะว่าอะไรเพราะเพราะว่า ถ้าปลาสุกมากเนี่ยเขาจะแข็งนะคะตัวเขาจะแข็งแล้วเวลาเรากลับด้านปลาขึ้นมา ทอดอีกข้างหนึ่งน่ะมันจะทำให้ไม่สวยนะคะเนี่ยค่ะอ้อมก็กลับไปกลับมาเนี่ยอ้อมก็จะทำให้ดูนะคะ ตอนนี้ก็จะเอาด้านที่เป็นหางนะคะลงทอดนะคะ คือตัวปลาของเราสุกเรียบร้อยแล้วนะคะก็ หางก็สุกแป๊บเดียวค่ะหาง แล้วก็ไปจุ่มน้ำมันไม่นานค่ะตรงนี้ก็ สุกแป๊บเดียวแล้วเราก็ เอาขึ้นมาสะเด็ดน้ำมันเหมือนเดิมนะเห็นไหมคะ หางปลาของเราก็จะสวยเหมือนเดิมค่ะ ก็จะไม่หักนะคะ ใช้เวลาไม่นานค่ะหางปลา เนี่ยนะคะ ที่ทำ ที่ทำวิดีโอยาวๆก็เพราะอยากให้เพื่อนๆได้เห็นแบบ ตามขั้นตอนจริงๆเลยนะคะก็ เนี่ยค่ะก็สวยไหมคะเพื่อนๆค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็เอาไปสะเด็ดน้ำมันไว้นะคะ เดี๋ยวอ้อมก็ขอ ทอดอีกสองตัวให้เสร็จนะคะเพื่อนๆอ้อมก็จะทำเหมือนเดิมนี่แหละค่ะเพราะว่าปลาตัวใหญ่นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วอ้อมตัดมาให้มันเร็วนะคะเพราะว่า เดี๋ยวมันนานเกินเราก็จะมาจัดใส่จานลงจานเลยนะคะวันนี้อ้อมก็จะเอาปลาที่เป็นตัวมาวางแค่ตัวเดียวก่อนนะคะเพื่อความสวยงาม แล้วเราก็เอา ปลา ที่เราทอดเสร็จแล้วนะ ไป ใส่วางเอาไว้นะคะ แล้วก็ จัดจานให้มันสวยงามค่ะตอนนี้เราก็ ใส่ให้มันเรียบร้อยให้มันสวยงาม จัดจานให้น่ากินแล้วก็ เราก็จะมีกระเทียมมาโรยข้างบนแล้วค่ะ กระเทียมที่เราเจียวเอาไว้นะคะ ก็เย็นพอดีพอดีแล้วค่ะ นี่ค่ะ เอามาโรยนะคะ ก็จะเพิ่มความหอมขึ้นมาอีกนะคะ เพื่อนๆ จากนั้นเราก็ถ้าเราอยากมีน้ำจิ้มอะไรมา จิ้มจิ้มสักหน่อยให้มีรสชาติเพิ่มขึ้นเราก็อ่ะหาพวกน้ำจิ้ม น้ำจิ้มไก่หรือซอสพริกหรืออะไรก็ได้นะคะ นี่อ้อมทำมาให้สองอย่างนะคะ คือยำมะม่วงด้วยค่ะ